แวดวงต่างๆของอินโดนีเซียรอการจัดประชุมผู้นำ APEC เตรียมฟังแผนของจีน บุคคลในแวดวงต่างๆของอินโดนีเซียต่างเปิดเผยว่า พวกเขายินดีต้อนรับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีน ในการเข้าร่วมการประชุมสุดยอดกลุ่มผู้นำ G20 และหวังว่าจะได้รับฟังแผนการของประเทศจีนในที่ประชุมมากขึ้น
Terima kasih sekali Pak Xi Jinping
เซตยา อุตามา
akan hadir
เลขาธิการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเลขาธิการของ
bilateral antara Indonesia dan RRT terutama,
รัฐอินโดนีเซียกล่าวว่า
dan juga
เขาขอขอบคุณประธานาธิบดี
antara Indonesia, RRT dan dunia.
สีจิ้นผิงของจีนเป็นอย่างมาก ที่เดินทางมาเข้าร่วมการประชุม G20 ในครั้งนี้ ซึ่งจะส่งเสริมความร่วมมือระหว่างอินโดนีเซียและจีน โดยเชื่อว่าทั่วโลกนั้นต่างก็รอคอยความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ในการประชุมสุดยอดกลุ่ม G20 นี้
Tentunya akan banyak
ขณะที่เอมาพาซา
harapan yang mengikuti dari
อามังกู รองประธานกรรมการบริษัทสื่อผสม
pertemuan bersama nanti di G20 itu.
ผสานจาวาพอสกล่าวว่า
Tentunya kehadiran
เขามีความหวังต่อการประชุมสุดยอดที่จะจัด
presidensi dari
ขึ้น
delegasi Republik Rakyat.
และให้ความสนใจอย่างสูงต่อการที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนเข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้ ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ประเทศต่างๆนั้นจะร่วมมือกันในการฟื้นฟูและเสริมสร้างให้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น